มาอีกเรื่องหนึ่งแน่นอนฮะคนยังตามความคืบหน้ากรณีของลูกพีชนะฮะลูกชายของนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์ฮะหลังจากขับรถหรูเนี่ยนะฮะชนรถกระบะของคุณลุงคุณป้าครับแน่นอนฮะวันนี้มันมีความคืบหน้า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
จะบอกว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นคงไม่ได้ฮะคุณผู้ชมฮะเพราะปรากฏวันนี้คุณกันจอมพลังฮะและก็มูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่างเมื่อวานนี้เราบอกคุณผู้ชมแล้วนะฮะมูลนิธินี้เป็นของใครเป็นของบิ๊กแจ๊สฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างฮะนายกอบจปทุมธานีเราปฏิเสธไม่ได้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้มูลนิธิของบิ๊กแจ๊สผมขออนุญาตเรียกแบบนี้ละกัน
อืมอืม ค่ะ
มีการมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณตาคุณยายคู่กรณีฮะขณะเดียวกันนะเนื่องมาจากว่า วันนี้ครอบครัวของคุณลุงคุณป้าก็ยังคงยืนยันฮะว่าลูกพีชเองเนี่ย
อืม
ไม่เคยมาจ่ายเรื่องของเงินค่ารักษาพยาบาลนะที่เคยมีข่าวบอกว่ามีเอาเงินแสนมาบ้างแล้วล่ะหรือล่าสุดเดี๋ยววันนี้ค่อยเล่าเพิ่มฮะเพราะวันนี้ในเมื่อครอบครัวคุณลุงคุณป้าบอกยังไม่ได้เงินและเหมือนกับมีข่าวว่าครอบครัวคุณลุงป้าจะไม่รับเงิน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวของลูกพีชวันนี้ทำยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายแต่ก่อนอื่นฮะคุณผู้ชมวันนี้ไปที่โรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสองฮะวันนี้คุณกันจอมพลังพร้อมด้วยกับนี่ฮะลูกสาวของบิ๊กแจ๊สฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างฮะนายกอบจปทุมธานีก็คือคุณรุจสลักษณ์นะครับธูปกระจ่างตั้งวงเลิศฮะซึ่งเป็นตัวแทนที่มงคลจงกลธูปกระจ่างนะฮะนำเงินฮะคุณผู้ชมฮะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับคุณตาคุณยายนะครับที่ยังคงรับการรักษาอาการบาดเจ็บอยู่โดยเฉพาะคุณตาอย่างที่เราทราบกันกระดูกสันหลังหักแล้วก็ยังอยู่ ไอ ซี ยู เนี่ยนะฮะวันนี้คุณกันจอมพลังก็เลยมีการชี้แจงฮะคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีการปล่อยข่าวรายวันบอกว่ามีการเอาเงินเนี่ยมาให้คุณตาคุณยายที่รับบาดเจ็บนะฮะหลังจากที่กรณีของนายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์หรือว่าลูกพีชลูกชายของนายกเบี้ยวกฤษดาหลีนวรัตน์เนี่ยนะฮะขับรถหรูปาดหน้าจนรับบาดเจ็บเป็นเงิน หนึ่งแสนบาท
ค่ะ
ซึ่งกันจอมพลังยืนยันนะฮะคุณกันบอกว่าคุณตาคุณยายและครอบครัวยังไม่เคยได้รับเงินเลยแล้วไม่รู้มีใครปล่อยข่าวลักษณะแบบนี้ตัวเองก็สอบถามทางโรงพยาบาลว่าคู่กรณีเนี่ยก็คือทางฝั่งของลูกพีชกับนายกเบี้ยวเนี่ยมีการเอาเงิน หนึ่งแสนบาทเนี่ยมาให้จริงหรือเปล่าก็ปรากฏว่า ไม่เห็นฮะทางโรงพยาบาลก็บอกก็ยังไม่ได้รับแล้วก็รวมทั้งได้รับคำตอบจากทางโรงพยาบาลบอกว่าก็เห็นเอาเงินออกมาโชว์สื่อแล้วก็กลับไป ซึ่งคุณกันจอมพลังก็ยืนยันเหมือนเดิมฮะบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้กีดกันทางครอบครัวของนายกเบี้ยวนะถ้าคุณจะมาช่วยเหลือหรือจะมาจ่ายเงินเนี่ยนะฮะแต่มีบางสื่อไปโจมตีบอกว่าผมเนี่ยกีดกันซึ่งผมเนี่ยทิ้งเบอร์กลางไว้ที่โรงพยาบาลแล้วซึ่งไม่ต้องคุยกับผมก็ได้และเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกันบอกว่ามีคนโทรมาแต่ว่าเป็นนักข่าวซึ่งตัวเองยังถามนักข่าวว่าเอาเบอร์มาจากไหนก็บอกว่าได้รับคำตอบมาจากทางโรงพยาบาลก็แสดงว่าใครจะติดต่อผมอ่ะขนาดนักข่าวอ่ะ
อืม
คุณยังขอเบอร์จากทางโรงพยาบาลได้เลยแต่วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
มูลนิธิใจดีมีคนที่มีชื่อเสียงทางสังคมติดต่อมาหลายคนอย่างเช่นเมื่อวานนี้พี่กันก็พูดถึงอย่างเช่นอ่ะคุณหนิงปณิตาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะที่อยากจะช่วยเหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็รวมทั้งมูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่างซึ่งตนเองไม่อยากรบกวนเลยซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันต้องเป็นฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งของลูกพีชกับนายกเบี้ยวเนี่ยที่ต้องมาจ่ายทีนี้แน่นอนคุณผู้ชมฮะ คนน่ะ ไม่ใช่ผมนะ จับโยงเพราะมูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่างไม่มีใครปฏิเสธว่าเป็นมูลนิธิของบิ๊กแจ๊สแล้วบิ๊กแจ๊สกับฝั่งนายกเบี้ยวเขาอยู่ขั้วการเมืองคนละขั้วในปทุมธานีบ้านใหญ่คนละขั้วฮะคุณผู้ชมฮะพูดกันแบบนี้ละกัน คุณกันก็เลยพูดเลยบอกว่าใครจะไปจับโยงเรื่องการเมืองน่ะ ถ้าถามผมนะมันเป็นเรื่องไร้สาระเพราะผมไม่ใช่คนในพื้นที่ปทุมลองไปฟังเสียงพี่กันจอมพลังฮะ
ทุกคนลองคิดนะ ใช้ความเป็น make sense เลยเขายังต้องไปจะไปหาเงินกู้เงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเองจะต้องหาเอาโทรศัพท์ไปจำนำ ผมถามว่าแล้วทำไมเขาจะปฏิเสธการรับเงินค่ารักษาเพื่อ แล้วมันเป็นหน้าที่ของของฝั่งที่ก่อเหตุอยู่แล้วอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะผมก็ถามพยาบาลเอาแล้วเงินที่เขาออกมาไปไหนอ่ะก็ก็ ก็ไม่รู้ ถามเจ้าหน้าที่ถามน้องๆถามก็เห็นมีแค่เอามาให้สื่อดูแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปดดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลูกค้า True ดีแท็กกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก